นายโสภณ เสริมโสภณ เป็นผู้สมัคร ส ส พรรคเพื่อเธอ
เฮ้ยดูนี่ดิใช่สอสอคนเมื่อวานที่นั่งกินเหล้าในผับปะ
เออว่ะใช่ด้วย
เออดูดิใช่คนเดียวกันเลยอะ
ภาพหลุดนายโสภณ สสพรรคเพื่อเธอ อีกแล้วเหรอ
ไม่น่าเลือกเลยอะ
เออ
หลายรอบเหลือเกินคงไม่ได้แน่ๆเลยสอสอเนี่ย
ขอถามคำถามหน่อยค่ะ
ท่านคะท่านคะขอถามคำถามหน่อยค่ะภาพที่หลุดออกมานี่คืออะไรอะคะ
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไงคะ
ตอบ
เราใช่แล้วเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเลยนะคะ
ภาพอะคะแล้วภาพที่หลุดออกมาคะ
ท่านคะตอบคำถามเลยนะคะท่านคะภาพหลุดนะท่านคะท่านคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันเป็นยังไงคะ
แล้วภาพอะคะ ท่านคะอย่าเพิ่งไปค่ะท่านคะท่านคะท่านคะ
ผมจะฟ้องคุณ
ค่ะข้อหาอะไรคะ
ผมจะให้ทนายผมจัดการ
ค่ะ คุณมีความผิดตามหลักกฎหมายสื่อสารมวลชน มาตรา สามร้อยยี่สิบแปด ความรับผิดฐานหมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา ถ้าความผิดฐานหมิ่นประมาทได้กระทำโดยการโฆษณาด้วยเอกสาร ภาพวาด ภาพระบายสี ภาพยนตร์ ภาพหรือตัวอักษรที่ทำให้ปรากฏไม่ว่าโดยวิธีใดๆ แผ่นเสียงหรือสิ่งบันทึกเสียง บันทึกภาพหรือบันทึกอักษร กระทำโดยการกระจายเสียงหรือกระจายภาพ โดยการกระทำป่าวร้องด้วยวิธีอื่น ผู้กระทำต้องระวางโทษจำคุกไม่เกิน สอง ปี และปรับไม่เกิน สองแสน บาทค่ะ
ค่ะฟ้องเลยค่ะ
ค่ะ แล้วเจอกันในชั้นศาล
และเราจะได้เห็นดีกัน